ใบมีดตัดหญ้าแบบหมุนได้ ใบมีดแบบนี้ก็มีประโยชน์เหมือนกันครับ เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง หากท่านใดไม่เคยใช้ แต่เห็นว่าเป็นประโยชน์ ก็จะได้ไปหามาใช้บ้าง ในช่วงก่อนหน้านี้ก็ใช้ใบมีดตัดหญ้ามาหลายแบบนะครับ ใบแบบปังตอนี้ก็ใช้เยอะ เพราะต้องลุยกิ่งไม้ ลุยหญ้ายาวเยอะ แบบใบจัก แบบคมเคียว รวมทั้งเอ็นตัดหญ้า ซึ่งใช้ใกล้ๆแนวกำแพง แนวปูน แนวท่อ ใบแบบหมุนได้นี่ผมก็เคยใช้อยู่พักหนึ่ง แล้วก็เก็บเอาไว้นานทีเดียว วันนี้เอากลับมาใช้อีก ลักษณะใบของมันก็จะหมุนรอบตัวได้นะครับ เวลาไปชนเอาตอหรือว่าก้อนหินใหญ่ๆ มันก็จะไม่ตีแรง เนื่องจากว่ามันหมุนกลับได้ ตรงนี้ก็จะช่วยถนอมเฟืองหัวเกียร์ของเราด้วย ลักษณะจานที่ใช้ก็จะพิเศษกว่าจานธรรมดาหน่อยหนึ่งนะครับ คือจะมีรูขนาดใหญ่อยู่บนจานด้วย เพื่อให้สามารถใส่กับบูชของสกรู ซึ่งสกรูนี้ก็จะยาวและใหญ่กว่าปกติด้วย อันนี้ถ้าเป็นแผ่นจานยึดใบมีดแบบธรรมดาก็จะมีรูขนาดเดียวและเป็นขนาดเล็กนะครับ เวลาใส่แผ่นจานที่ยึดใบมีดแล้วลงกับหัวเกียร์ เอาส่วนที่เป็นหัวสกรูตัวใหญ่เนี่ยลงด้านล่างนะครับ ใส่แหวนประกับแบบมีเฟืองลงไปก่อน ใส่แหวนตัวใหญ่ช่วยยึดอีกชั้นหนึ่ง ใส่ถ้วยเหล็กกันหัวน็อตยึดแผ่นจานใบมีด การใส่แหวนรองตัวใหญ่นี่มีข้อดีอย่างหนึ่งนะครับ คือช่วยยกระดับของถ้วยขึ้น ทำให้ใบมีดที่หมุนกลับเข้าไป ไม่เข้าไปตีกับถ้วยเหล็กกันหัวน็อตยึดแผ่นจาน และหากเราไม่ใส่ถ้วยอันใหญ่นี้ เวลาตัดหญ้าก็ต้องระวังมากเลยนะครับ เพราะว่าหัวสกรูที่ยึดใบมีดนั้น มันจะชิดพื้นดินเลยทีเดียว และอาจจะตีเศษหินเศษทรายได้ง่ายๆ เรียกว่าต้องคอยยกใบมีดไว้ตลอดเวลา ต่อไปใส่สกรูยึดแผ่นจาน อันนี้ก็หมุนทวนเข็มนาฬิกานะครับ เมื่อประกอบเรียบร้อยแล้ว ใบมีดก็จะหมุนได้แบบนี้ เมื่อยึดแผ่นจานและใบมีดแน่นหนาดีแล้ว ก็จัดหัวเกียร์ให้อยู่ตำแหน่งที่เราต้องการ ล็อกให้แน่น ลองหมุนและตรวจดูว่าเรียบร้อยดีหรือไม่ ผมหยอดน้ำมันเครื่องเพื่อช่วยหล่อลื่นบริเวณบูชของใบมีด ติดเครื่องแล้วดูอาการครับ เรียบร้อยดีไหม อันนี้ก็ดูดีครับ นิ่งดี ไม่สั่น ไม่ดัง นำไปทดลองใช้ได้เลย ในภาพนี้ก็ตัดหญ้าแล้วใบจะเอียงๆหน่อยนะครับ ถือกล้องมือหนึ่ง ตัดหญ้าก็จับมือเดียวครับ ยังใช้งานได้ดีครับ นิ่มเลย ใบมีดคมดี หนา แล้วก็เป็นแบบถอดออกมาลับได้ด้วย นี่ก็เป็นเรื่องของใบมีดตัดหญ้าอีกแบบหนึ่งนะครับ นำมาเสนอแนะกับท่านที่ไม่เคยได้ใช้หรือเคยเห็นมาก่อน ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์บ้างนะครับ สำหรับท่านที่ใช้งานเครื่องตัดหญ้ากันอยู่ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม แล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีครับ